แหล่งอาหารนะคะ สร้างแหล่งอาหารให้กับหอยเชอรี่ เป็นบ่อที่ขุดใหม่ครับ โยนลงเลย วิธีการสร้างแหล่งอาหาร สำหรับบ่อ ที่ขุดใหม่นะคะ บ่อที่เรา ขุดใหม่ๆยังไม่มีจุลินทรีย์ยังไม่มีแหล่งอาหารนะคะ เราใช้ขี้วัว ขี้ควายลง บ่อนี้ กว้าง4เมตร แล้วก็ยาว10เมตรนะคะ ใช้ ขี้วัว10ลูก หรือ8ลูกก็ได้นะคะ สามารถที่จะเอาไปปรับใช้ในพื้นที่ของเราได้ อันนี้ก็จะเป็นแหนกุหลาบนะคะปล่อยแค่นี้ อีกประมาณไม่ถึงเดือนนะคะ จะขยายได้เต็มแล้วก็เอาแหนแดงมาปล่อยไว้ด้วย นะคะ เดี๋ยวจะมีแหนแดงมาลงไว้ด้วยสำหรับบ่อนี้นะคะ จะลงกระชังหอยประมาณ10กระชังได้ค่ะกระชังละ2เมตร หรือว่าเมตรครึ่ง ถ้า2เมตรนี่จะลงได้ประมาณ8กระชัง หรือ7กระชังนะคะ ที่อ้วนคิดเอาไว้นะคะ จะลงไม่เกินนี้นะคะ สามารถลงได้ กระชัง กว้าง2เมตร ยาว3เมตร นะคะ อันนี้ลงได้ นี่เราก็ทำ เกษตรผสมผสาน ที่นี่นะคะ ส่วน ผักบุ้งนะคะ ผักบุ้งเราก็จะปลูกไว้สำหรับ เวลา ที่หอยโตเราก็จะได้เก็บ ได้นะคะ อีกไม่นานมะพร้าวก็จะโต นี่ก็จะเป็นเกษตรผสมผสานนะคะ ปลูกที่โคกหนองนา บ้านโนนสำเริงอำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษสามารถที่จะมาเที่ยวได้นะคะที่นี่จะปล่อยปลา แล้วก็ นั่นค่ะในพื้นที่4ไร่กว่าๆตรงนี้จะเก็บไว้ปลูกข้าว ตรงนี้เก็บไว้ปลูกข้าวแต่ตอนนี้หน้าแล้ง ก็จะมีฟักทองก่อนนะคะ มีฟักทองก่อน นะคะ ฟักทองเราปลูกเราทำไปเรื่อยๆนะคะ อันนี้อินทผลัมค่ะ เกษตรผสมผสานกัน นะคะ อันนี้เอาขี้วัวลง ขี้วัวขี้ควายลงแล้วนะคะ แล้วก็จะมีผักตบลงมาด้วย นี่ค่ะเราปล่อยผักตบไว้ เป็นระยะระยะนะคะ ตรงนี้จะเป็นคลองน้ำที่มาจากสาธารณะ นะคะเนี่ย เป็นคลองน้ำมาจากสาธารณะ จะผ่านเข้ามา ในกลางพื้นที่ของเรา มันก็จะเป็นปล่อยปลาอนาคตจะทำเป็นฟิชชิ่งนะคะ ท่านไหนที่อยากมาเที่ยว ก็สามารถที่จะมาเที่ยวได้ นะคะมาเที่ยวชมได้ เราเดินดูไปเรื่อยๆนะคะ วันนี้พาเที่ยวชมโคกหนองนา ตัวนี้ก็เป็นบ่อหอย บ่อขุนนะคะ เนี่ย เป็นบ่อขุนบ่อแหนแดงนะคะ บ่อขุนหอยนะคะ กำลังลงอยู่ฝั่งทางโน้น ฝั่งทางโน้นก็จะมี เพิ่มอีกนะคะ เพิ่มอีก นี่คือพื้นที่ที่เราจะเลี้ยงหอยเชอรี่สีทองนะคะ จะมีทั้งเชอรี่สีทองแล้วก็มีหอยโข่งหอยปังนะคะที่นี่ ดูไข่นะคะ ดูไข่หอย นี่เห็นไหมคะ ไข่หอยนะคะ เนี่ย โอเคเนาะ เราก็ เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ดูอีกรอบนึงนะคะในโอกาสหน้านะคะ